คือพี่ไม่รู้นะว่าอีลิ้นชักนี่มันเอาออกมาได้ พี่เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละ อ๋อ กูเอาออกมาได้ว่ะ เพราะว่ามันเป็นของเขาไง ส่วนเมื่อกี้เจ้าที่มาเขาจะเป็นเจ้าข้างในอย่างนี้ เขาต้อง co กับ interior ว่า interior ออกแบบมาเป็นยังไงบ้าง แล้วจะต้องใช้กี่อันใช้แบบไหนบ้าง พอเวลาเราจะใช้งานจริงอ่ะต้องคุยกับเขาว่าบ้านที่ติดต่อไปอ่ะเป็นบ้านไหน ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราจะไม่ค่อยไปที่เขาเท่าไหร่เราก็จะจินตนาการไม่ออกว่าบานไหน เราจะใช้วางอะไร แต่อย่างที่เขามาเมื่อกี้พอบอกได้ว่าอันนี้ส่วนใหญ่เขาจะวางอันนี้นะคะ ข้างบนเป็นช้อนส้อมใช้กี่อันดีกว่า แล้วก็เขาก็เอาตัวอย่างมา เพื่อวัดไซส์งานจริง อย่างเมื่อกี้ที่เขาสอน คือพี่ไม่รู้นะว่าอีลิ้นชักนี่มันเอาออกมาได้ พี่เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละ อ๋อ กูเอาออกมาได้ว่ะ เพราะว่ามันเป็นของเขาไง interior หมดเลย จริง ๆ แล้วมันคือตู้เย็น อันนี้ของสเมกนะคะ จะ try in ให้เพื่อนเป็นพรีเซนเตอร์
อันนี้คือพร้อมใช้แล้วใช่ไหมครับ
พร้อมใช้พร้อมใช้ อันนี้มันเป็นเตาอบใช่ไหมล่ะ เออเนี่ยมันต้องบิวตั้งแต่ทีแรก อันนี้ไมโครเวฟอะไรเงี้ยนั่นแหละประมาณนี้ค่ะ